พาทุกคนมาเที่ยวทะเลค่ะ เราเช็คอินที่นี่ค่ะ สโกสแบก วันนี้คนออกมาเที่ยวกันเยอะเลยนะคะ จะมีแสงแดดอุ่นๆ วันนี้ก็จะประมาณ สิบสี่ องศา แต่ก็ยังมีลมกระโชกอยู่ตลอดเวลา แล้วก็น้ำทะเลนี่จะเย็นจัดเลยนะคะ แต่ก็ยังมีหลายคนที่ลงเล่นน้ำกันชายฝั่งตรงนี้จะเป็นโขดหินเป็นแนวป้องกันคลื่นกระทบฝั่งนะคะ และเนื้อทรายนี้ก็ยังเป็นทรายธรรมชาติอยู่มาก จะไม่เป็นทรายขาวเหมือนที่ไทยเรานะคะแต่น้ำทะเลนี่น่าเล่นมากเลยนะคะ จะออกเป็นสีเขียวและก็สีน้ำเงิน ถ้าไม่ติดว่าอากาศเย็นหรือว่าน้ำมันเย็นนี่จะกระโจนลงเล่นน้ำไปเลยนะคะฝั่งนี้ก็จะเป็นบ้านพักตากอากาศ แล้วก็เป็นโรงแรมที่พักสำหรับนักท่องเที่ยว แล้วก็คนที่มาพักผ่อนนะคะ ก็จะมีเป็นแนวยาวตามชายฝั่งไปเลย ออกจากทะเลเราไปต่อที่ท่าเรือที่เถาเอือกันค่ะ จากจำนวนรถที่จอดรู้เลยว่าคนออกมาเยอะมากเลยค่ะวันนี้ เถาเอือนี่เป็นเมืองที่ติดชายฝั่งทางด้านเดนมาร์กนะคะ แต่ถ้าเรามองไปอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นประเทศสวีเดน ซึ่งเราจะเห็นเป็นสะพานเชื่อมต่อ เดี๋ยวจะให้ดูตรงที่เป็นสะพานนะคะที่นี่นอกจากจะเป็นท่าเทียบเรือแล้วก็จะเป็นที่สำหรับตากอากาศในหน้าร้อนของคนเดนมาร์กด้วยนะคะ ชายหาดข้างท่าเรือก็จะเป็นทรายลักษณะแบบนี้ล่ะค่ะ เป็นธรรมชาติอยู่มาก ก็ยังมีกอหญ้ามีต้นไม้เล็กๆ ซึ่งเขาอนุรักษ์มากเลยที่นี่เขาจะไม่ทำลายนะคะ และจะไม่มีการปรับปรุงให้มันดูสวยงาม จะปล่อยธรรมชาติแบบนั้นล่ะค่ะ แนวโขดหินที่เห็นนี้จะทำเป็นแนวกั้นระหว่างบริเวณที่ใช้ในการเทียบเรือด้านในและก็ฝั่งด้านนอกจะใช้เป็นที่แล่นเรือ นี่เป็นสะพานเชื่อมต่อระหว่างสวีเดนและเดนมาร์กนะคะ คือสะพานโอลินซุน ถ้าจำได้เมื่อก่อนทำคลิปเกี่ยวกับรถไฟสายสวีเดนเดนมาร์ก ก็ใช้เส้นทางนี้แหละค่ะในการเดินทาง จุดที่ยืนตอนนี้นะคะ ก็รายล้อมไปด้วยทั้งผู้หญิงและผู้ชายที่สวมใส่ชุดบิกินี่มานอนอาบแดดอยู่บนทรายนะคะ ก็เก็บภาพมาฝากเล็กน้อยนะคะ ส่งท้ายกันด้วยภาพนี้ค่ะ